เดี๋ยวเราไปดูในห้องพักกัน มันจึ้งมากเลยทุกคน
อันนี้ผมบอกทริคนิดนึงนะก็คือ
ฮัลโหลทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกาญจนบุรีกันนะคะ จะบอกว่าง่วงมาก เมื่อคืนได้นอนแค่ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็แต่งตัวเพื่อที่จะได้มาแต่เช้านะคะ เพราะว่าอยากจะแวะคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งก่อนระหว่างทาง เขาบอกว่ามันมีแบบวิวสวยน่าถ่ายรูปมากๆ คือโดนพี่ชาย spoil ไว้ไง เราก็ต้องสู้จริงไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะสวยไหม ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่เลย กระท่อมอินทาฟาร์มคาเฟ่เองค่ะ มันจะอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ มันจะเป็นทางผ่านที่เราอ่ะจะไปกาญจนบุรีพอดีนะคะ แล้วเขาอ่ะบอกว่าที่เนี่ยมันมีที่สวยๆให้เราถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ
พอเดินเข้ามามันก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ แล้วก็มีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ที่เตะตาเรามากที่สุดก็น่าจะเป็นกล้วยด่างแหละ ด้านในนอกจากจะมีคาเฟ่แล้วนะคะ เขาก็ยังมีฟาร์มผักออร์แกนิกให้เราได้เที่ยวชมกันด้วย แต่ว่าวันนี้ที่เรามามันปิดบริการหมดเลย เราก็แอบเสียดายเหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาไปดูมุมถ่ายรูปที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ มันจะเป็นบึงใหญ่ๆ แล้วก็มีเรือใบไว้ให้ถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
วันนี้ที่มู่มานะคะ มันก็เป็นวันธรรมดาทำให้แบบเรามีพื้นที่นะคะ ในการถ่ายรูปได้เต็มที่นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคน ซึ่งทริปเนี้ยมู่มากับพี่ชายของมู่ใช่ไหมคะ แล้วนางอ่ะก็เป็นตากล้องอาชีพทำให้มู่อ่ะได้รูปสวยๆติดมือกลับบ้านเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวขอตัวแอบไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้รูปสวยๆเยอะแค่ไหน ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นาจะพาไปกินที่ไหนนะ
ก็จะเป็นร้านเอ่อชื่อซุ่นเฮงนะมันจะเป็นร้านที่อ่าเขาขายอะไรนะผัดไทยไม่ใส่เส้นซึ่งแบบเขาอันนี้จากที่ข้อมูลที่ดูมานะเขาบอกว่าเขาเปิดมาแปดสิบกว่าปีแล้วเออซึ่งก็น่าจะแบบว่าอร่อยอ่ะก็เลยเดี๋ยวจะไปลองกัน
อ๋อผัดไทยไม่ใส่เส้น
ใช่ใช่ใช่ไม่เคยกินเหมือนกันนะผัดไทยไม่ใส่เส้น
เราเรามาที่ร้านมันมีเส้นด้วยไหม
ก็คงมีแหละมั้งนะเออเราเราใส่เส้นเขาก็คงมีขายมั้งแหละเออจะไม่ใส่เส้นแบบเลยมันก็ไม่น่าใช่เปล่าอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวคงต้องลองไปดูกันครับแต่เห็นว่ามีอย่างอื่นด้วยนะพวกแบบ อะไรอ่ะเออเป็นเป็นกับข้าวเป็นพวกต้มยำเป็นพวกแบบโป๊ะแตกอะไรอย่างเงี้ยต้องลองลองไปดูกัน
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่ามันจะมีอะไรกินบ้างแล้วผัดไทยไม่ใส่เส้นมันเป็นยังไง
จะเป็นยังไงเออต้องลองดู
เออ เจอกัน
นี่เราเจอแล้ว ร้านชื่อซุ่นเฮงตรงนี้นะเปิดหรือเปล่าวันนี้ เปิดนะเออโห คนไม่มีปกติร้านนี้คือแบบว่า คนจะเยอะมาก
นี่นะคะ ป้ายเขาก็เขียนบอกเลยว่าผัดไทยไม่ใส่เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะคะ ก็จะมีเมนูแนะนำแล้วก็เมนูผัดไทยทั่วไปนะคะ มีพวกอาหารจานเดียวด้วย
เฮ้ยทุกคนหลังจากที่เราลองทานแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันเด็ดจริงๆอะค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้แวะผ่านมาที่กาญจนบุรีก็แนะนำว่าร้านเนี้ยห้ามพลาดเลยนะทุกคน
ถึงแล้วทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพักกันที่ KG House นั่นเอง แต่ว่าวันนี้พอเรามาถึงปุ๊บฝนมันก็ตกปั๊บเลย ไม่รู้ว่าจะได้ลงน้ำหรือเปล่านะคะ มีความหวังเล็กๆว่าฝนมันจะหยุดตกให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูในห้องพักกัน มันจึ้งมากเลยทุกคน พอเข้าห้องมานะคะ เราก็จะเจอ bean bag สองตัวนะคะ ที่เขาจัดไว้ให้สำหรับห้องนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดไฮไลท์ของห้องเลยค่ะ ก็คือเราจะสามารถเห็นวิวนะคะ จากตอนเช้าที่เราตื่นนอนเป็นวิวนี้เลยค่ะ ทุกคนวิวแม่น้ำนะคะ ถ้าตอนเช้าหมอกลงเนี่ย คาดว่าต้องสวยมากๆแน่ๆเลยค่ะ ส่วนอื่นๆที่ห้องมีให้นะคะ ก็จะเป็นเตียงนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวกับผ้าเช็ดหัวให้พร้อมนะคะ สบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟันนะคะ ไม่ต้องเตรียมมาเอง แล้วก็มีทีวี แล้วก็จะมีราวไว้ให้เราพาดเสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งสำหรับผู้หญิงอย่างเราค่ะ ไดร์เป่าผมก็ไม่ต้องเตรียมมาเองนะคะ ถัดจากโซนแต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นพวกไมโครเวฟตู้เย็นนะคะ กาต้มน้ำร้อนนะคะ เขาก็มีมาให้เราพร้อมเลย ส่วนสุดท้ายของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เขาแบ่งสัดส่วนไว้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสะอาดมากๆ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าระเบียงของห้องนะคะ เรียกว่าชิลมากๆเลย เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมานั่งปิ้งหมูกระทะกินกันค่ะ
อ่ะไงเราทำอะไรไม่ได้
เซ็งเลยเนี่ยฝนตกเนี่ยแต่ก็แต่ก็ดีนะคือมันมันมันได้อีกบรรยากาศหนึ่งเออซึ่งแบบ ถ้าถ้าสมมติว่าแดดออกมันมันได้แบบว่า ได้ย้อนแสงมาแสงแสงจะเอออันนี้ผมบอกทริคนิดนึงนะก็คือถ้าเรามาในช่วงตอนบ่ายอ่ะแล้วอากาศดีฟ้าเปิดเนี่ยคือแสงเข้าสาดเข้ามาในห้องนะทุกคนจะสวยมากจริงคือคืออยากให้ให้ให้มาลองกันในช่วงที่แบบ อ่าฝนไม่ตกอ่ะวันที่ฟ้าอากาศเปิดอะไรอย่างเงี้ยรับรองว่าทุกคนจะแบบประทับใจแน่นอนจริงๆแต่ว่าวันเนี้ยฝนตก
ใช่ เพราะว่าตอนเรามาก็แบบแอบมีแบบแดดนิดๆตอนแรกเนาะแล้วอยู่ดีๆฝนมันก็กลับมาอีกรอบหนึ่งทำให้แบบว่าเราก็
ใช่ ใช่
หมดกิจกรรมวันนี้ไปเลยแทนที่แบบว่าเราแพลนว่าเราจะออกไป
ใช่
พายเรืออะไรอย่างงี้เนาะ
จะไปแบบเล่นไปอะไรอะ surfboard อะอ่าไปพายไปไปพายแบบพาย
อืม
surfboard อะซึ่งก็ต้อง เลยต้องรออาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ฝนตกคือคือคือมันได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะคือมันจะมีหมอกอ่ามันจะมีหมอกมาแบบเรื่อยๆอยู่บนเนี่ยบนเทือกเขาเนี่ยเออโอเคเลยนะ
อืม
อ่าก็คือแบบได้อีกบรรยากาศหนึ่งครับ
ใช่ อ่ะ
ประมาณนั้น
งั้นฝนตกอย่างงี้เราไม่มีอะไรทำเราก็นั่งถ่ายรูปวนไปถูกปะ
ก็แต่งรูปดิเออช่วงเวลาอย่างนี้เราก็แต่งรูปเออเราจะใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์ใช่ไหมเออใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์จะได้แบบว่า
เออ
มีเอาไว้อัพโซเชียลไว้อวดเพื่อนๆให้เพื่อนๆอิจฉาเล่นให้เพื่อนๆมาตามกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
ใช่งั้นเดี๋ยวเราเอารูปไปให้ทุกคนดูเลย
ไปเลย
พร้อมแล้วข้าวเย็นของเราวันนี้นะคะทาแดน เซตหมูกระทะนะคะของเราวันนี้นี่เองโอ้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้เขาคิดแค่สามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ อิ่มมากเลย เดี๋ยวยังไงเราไปนอนแล้วนะ พรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าฟ้าจะเปิดให้เราได้ไปล่องเรือไหม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย